เงินเอาซองมาอยู่เนี่ย
อ๋อ ไปลูกไป มานี่กาก้าลิซ่ามา
คุณพ่อเอาเอาเอาคุณแม่จุดธูปมาด้วยสิบหกดอก
ไปจุดธูปมาสิบหกดอก
ไป
สิบหกดอกสองชุดนะเซียน
บ๊ายบาย ไปเดินตามไปไวๆ
คุณขา
จ๋า
ที่ในห้องนั้นใช่ไหมคะมีมดแล้วมดมันก็มากัดตูดหนูแล้วก็คันตูด
ว้าย
ตังค์นั้นถือไว้ก่อน
ตังนั้นถือไว้ก่อนไหมซองมานี่ อ่าคุณแม่แดงให้พ่ออีกสิบหกดอก
สิบหกดอกเนี่ย
โอเคถ้าคุณพ่อเดินตามมาพ่อจุดด้วยสิบหกดอกมางัว อาตาตาลิซ่าพี่ฝนมา
เดินเดินเดิน
ตาตาลิซ่ามาเลย เบิ้ลถ่ายรูปไป
ค่ะ
โอมปรุปเมปรุอิสนุ จารเมนะมะสิวา ยักเตขปันเต อารามิสังกายัง เทโวสมัมปารมหิ โอมเทโวสารนัม มหากายัมเทวหา เอเตนะสาเจนะเตนะ มหากุรานาหิตา โอมนันทิวหาสิหิ โอมมหาธิกุรุมเห โอมสวาริมเห โอมนการหารา นามัสสิวาย โอมนมัสสิวายโอมนมัสสิวาย นามัสสิวารายัง โอมนมัสสิวารายัง โอมมหากายัม เทวาสวหา นะโมนะมัสสิวาย โอมนะโมนะมัสสิวายโคราม เนเตวาหิ นาการเรนะมหา โอมสันติมหาสันติ วิสวการม มหานานันตารา โอมเทโวสวหา นะโมนะมัสสิวายขอวันนี้ ถวายงัวแก่พระองค์ และเทวดารักษางัวพระนันทิเจ้า และมีประธาน อยู่ในพิธีกรรมนั้นมีพระ พิฆเนศวร และพระแม่พุทธิและสิทธิ พร้อมทั้งพระมาตาพระแม่โกรี และ องค์พระศิวะ พระแม่ โอมาเทวี และมีพระพรหมพร้อมทั้งพระแม่สุรสวดี มีทั้งพระ <coughs> นารายณ์ พระพระมหาลักษมี พระแม่คงคา พระแม่ธรณี พระแม่โพธิ์ศพ ด้วยคุณโกเดินในครอบครัวโยงจำลอง ทุกท่านทั้งหลาย ที่ได้เอางัว มาถวาย ขอให้หมดเคราะห์ หมดโศกมหันตภัย พระเจ้าทุกศาสนา ไม่ว่าจะศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพุทธ ศาสนา อิสลาม จะเป็นศาสนา แห่งพระเยซู ศาสนาอาเจน มหาเจน ศาสนาทมิฬ และ ในศาสนามหาเชน ทุกศาสนา มีพระเจ้าผู้สถิตอยู่ในทุกชีวิต ในณวันนี้ เอา งัว ทั้งสองตัวตัวผู้ตัวเมีย เรียกว่านันทุนันที นันทินั้นคือเป็นตัวผู้ นัน ทารีนั้น ก็เป็นตัวเมีย ขอให้เทวดารักษา งัวเนี่ยมีบุญและกุศล จากนี้ไป ขอต่ออายุต่อดวงต่อชะตาต่อชีวิตของครอบครัวโยมจำลอง พร้อมทั้งคุณโก ทุกคนทั้งหลายที่มาพร้อมทั้งบริวาร ญาติโยมพุทธบริษัท ที่ได้ร่วมพิธีการนี้ ขอให้มีความสุขและความเจริญด้วยด้วยบทพระคาถานี้ด้วยเถิด เอเรียจิกตารสาเตหังจตาราวเทนังเตสัมระโลโปสะพุทธสาวเมนะกริธาโทสัมสัมสาเทพยะพุทธปันตุธรเมเวกะวิยโทโนอาเมเมวิอวิสุนุสานุเตเอเรียจิกตารสาเตหังจตาราวเทนังเตสัมระโลโปสะพุทธสาวเมนะกริธาโทสัมสัมสาเทพยะพุทธ ปันโทธรเมเวกะวิยโทโนเอาเกอีมาให้แกหน่อยเอเรียจิกตารสามา เอเรจิกตารสาเตหังจตาราวเทนังขอพระอาทิตย์ จงทรงแสงนั้นบรรเทาความร้อนลงด้วยเถิดพระองค์ ในณวันนี้ได้ทำพิธีแล้ว พระโคเนี่ย คือแหลกนาขวัญในประเพณีไทยหรือตำนบธรรมเนียมแห่งสยามตั้งแต่สมัยนครไทยคือกรุงศรีสถาลัยหรือสุโขทัย ได้ทำพิธีการบวงสรวงหรือทำพิธีการใดๆหรือสร้างวัดสร้างวาหรือแหลกนาขวัญหรือพิธีของพระโคนั้นมีเมื่อฉะนั้นในศาสนาพุทธนั้นคือพระสมณโคดมนั้น คือดังเดิมเป็นงัว จนบำเพ็ญสำเร็จเกิดเป็นมนุษย์จนตรัสรู้จึงเรียกว่าพระโค ขอพระเมตตาบารมีอุดมสมบูรณ์เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานขอในสถานที่นี้ในวัดนี้ ในสถานะที่นี้ให้มีความสุขและรุ่งเรืองและผู้ที่เป็นเจ้าของ จะขายหรือ จะให้มาโดยกุศลใดขอให้พวกท่านเจริญรุ่งเรืองทุกคนและผู้ที่ได้รับเช่ารับ เอามาปล่อยในที่วัดนี้ขอให้ท่านอายุยืนยาวทุกคนมีส่วนร่วม และตามสมบธรรมเนียมประเพณีและศาสนา ในทุกศาสนาก็มีวัฒนธรรมและความเคารพบูชาและมีธรรมนบธรรมเนียมการบำเพ็ญการปฏิบัติมา ขอให้ธรรมะและคำสอน ของพระเจ้าทุกศาสนาช่วยบันดลบันดาล ให้ มีความสุขความเจริญ และในโรคร้ายต่างๆเช่นว่ามะเร็งเอดส์หรือโรคร้ายใดๆขอ ให้ ประโค นะทั้งหมดนั้น จงมีความเจริญรุ่งเรือง ให้อยู่เย็นเป็นสุขเมื่อท่านรู้แล้วให้พรแล้วขอให้ทุกคน อธิษฐาน ขอให้มีความสุขและความเจริญ จากนั้นขอให้อายุยืนยาวด้วยตามประมุลให้ด้วยเทิน เอเตเตเวียเปียกเซาแพะแพะโทแกะแกะพุทธ แกะแกะพุทธเวียนางอาสารนุห้างแม่ซ้ำเมียเทซ้ำเอาน้ำมาให้หน่อย เอเตเตเวียเปียกเซาแพะแพะโทแกะพุทธเวียนางอาสารนุห้างแม่ซ้ำเมียเทซ้ำเทียพุทธโทเทวิระเจซา จะเมียอรธรรมเนี่ยสะซ้ำโยมไปเปิดน้ำมาหน่อย แล้วเอาน้ำแข็งมาอีกขัน เอเตเตเวียเปียกเซาแพะแพะโทปักทุกได้เลยนะ เอเตเตเวียเปียกเซาแพะแพะโทแพะพุทธวีนางอาสารนุหังแม่ซ้ำเมียเทซ้ำเทียพุทธโท
หันไปหาพระพุทธรูป
ทีวีระเจซามาแล้วมาแล้วเย็นแล้วมาแล้ว อ้าวเอาน้ำมา เย็นแล้วพระอาทิตย์ ทรงปิดบังแล้ว เอเรจิกตรสตยันจตราวทินังเปสัมรโลโปสะพุทธ สาวเมนะกริธาโท สัมสัมวิสาเทเปีย แกพุทธพันโท พอเมียเวียแก
ก็เขาใส่ไอ้ฐานทั้งหมด
เวียโทโน อาเมียเมียเวียวิสุนุสารเตเอเรจิกตรสตยันจตราวทินังเปสัมรโลโปสะพุทธสาวเมนะกริธาโทสัมสัมวิสาเทเปียแกพุทธพันโททอเมียละแกเวียโทโนอาเมียเมียเวียวิสุนุสารเตเอเรจิกตรสตยัน น้ำแข็ง
น้ำแข็งก้อนอ่ะ
พระก็ไม่ใช่ทำต้องต้องให้ไทยแกอย่าไปเสียงดังจะทำอะไรไม่ถูก เอามาหาเอาอันนี้ไปเปิดน้ำล้างงัวนิดนึงอาบน้ำให้เขาก่อนแล้วก่อนเกลืออาหาร นี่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 กะละมังเอาเสียโคไปเลยเราเจ้าของเอานะให้เขาถือเออ
ถือ ถือ
เอาโยมเขาแก่แล้ว
พ่อเองมาผมเอง
แดงมาอาบน้ำวัวหน่อยลูก
มามามาเปิดเลยเปิดเลย
แดงมาอาบน้ำวัวหน่อยลูก
อ่า เอาเอาเอาเติมน้ำก่อน
มา มานี่มา
มามามาโยมพูดดีๆพูดดีๆ
มามาลูกมามาให้อาบน้ำแล้วเย็นเย็นเลย
บอกอ่าท่านโคเอ้ยขอให้ฉันอาบน้ำอาบทายดีนะให้ฉันหมดเคราะห์หมดโศกนะ
เออนะ แดงเอาน้ำราดตัวไปเลย
ลูกสะใภ้ชื่อนี่ลูกชายชื่อนี่ลูกหลาน
พี่พี่ต้องหาขันมาดิ
ไม่เอาไม่เอา
ทุกคนเออ
มีขันของพี่ต้องมีขันไหม
จานก็ได้
จานถ้วยอะไรก็ได้พี่ดมมา
เนี่ยอยู่เนี่ยทางตู้ไอ้น้ำเนี่ย เออ เอามาสองใบสามใบก็ได้
คุณแม่ถือพวงมาลัยแล้วตาต้าเดี๋ยวมาอาบน้ำงัว
เป็น จานสแตนเลสอะ
นี่มาอาบ
ง่าย
เอาขันนี่แหละ
น้ำมามาตรงนี้ก่อน
ๆเออมามามาหนูหนูมานี่
ราด ราดเอาลูก
ใช่ถอยหลังมา
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเติมน้ำก่อน
จะเติมน้ำเย็นไหมจะเย็นเย็นเออ
อ่าเดี๋ยวเติมน้ำเย็นก่อน
ตักในนี้อ่ะ
แล้วแดงเนี้ยเดี๋ยวตักเอางี้ไปแดง
น้ำเย็นเอานี้ตักแดงนี้ตัก
คุณแดง
โน่นโน่นเติมน้ำประปานั้นมา
เอาน้ำแข็งลง
น้ำน้ำ
โน่น
น้ำราดหลัง
เออทำให้ดีๆ
อ่า
ราดน้ำหลังไม่ได้
มานี่มานี่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเอานี่ออกกระมังนี่อ่า
อะไรผมให้
สาดเอาก็ได้ลูกแดงเออ
อ่า
ไม่สาดเอา
ให้เย็นๆนะ
ก็ไม่ใช่อาบอย่างนั้นอ่าผมให้มันรู้ตัวก่อน
เออ พรมพรมเนี่ยพรมพรม
เออ
อ่าเย็นๆนะ
ให้มันได้รับความเย็นก่อนแล้วไม่ตกใจ เออไปสาดซีซัวไม่ได้นะเออ เอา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 ชุกดีนะ
อ่าขาวมา
เออ
อารมณ์ดีแล้วนะ
มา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  เออ มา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 เออ
แดงเดินไป
อ่า
มันดูหนาวนะ ก็มันหนาวอ่ะ
อ่า
หนาวสวัสดีด้วยนะ
เอออ่ะ อ่านี่นี่กระป๋องอ่า
แดงใช้กระป๋องสาดเลยก็ได้
อ่า เออ เย็นไม่เป็นไร อ่ะ ระวังหน่อยนะ เนี่ยโยมก็รู้ ก็เคยสาดมานะมันรู้ตัวก่อน เออ
I want to try this.
อ่าให้รู้ตัวละเอา
ทีนี้รู้ตัวนะตัวดีนะ หมดทุกหมดโศก
อ่ามา ยกอาหารมา
เรียนช่วยช่วยยกอาหาร
<coughs> เอามาหามานี่ อ่า
ทำไมวอมไม่
ดี อ่าพอละโยมให้มันเขากิน
ระวังแตกโอ้
นมย้ายหก
แล้ว
my god สองคนลูก
เออ ยกมาเลยยกอาหารแห้งมาก่อน เออนะ
Maybe
วางตรงกลาง
ขวดน้ำให้แม่ไปช่วยลูก
มาพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
Oh my god. Oh
เอาอาจารย์ออกมาเดี๋ยวก็กินไม่ได้
โอ้ my พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
เออ
พี่ฟ้าหยิบจานโถยไหม
เอานมมา
ตาต้าหลบลูก
ตรงนั้นแหละพอ
เออมากินซาไว้นู่น
Try it.
โน่นโน่นโน่นเลยไปอีกเลยไปอีกอ่าโน่นโน่นโน่นเดินนู่นไปไปนิดนึง
ไอ้นั่นมันกินมาไม่กินเดี๋ยวแก้เชือกนั้นมันยานมานี่
เออเอาไปแก้เชือก
แก้เชือกให้มันให้มันมาถึง
อ่ะโยมจำลองมา
วางเรื่องมัน
มามามาโยมจะสาดน้ำเลยเนี่ยตกตกใจเออนี่
เอามาลูกมามากินไม่ลูกแค่แค่หย่อนมันไปเฉยมันมาถึงแล้วแล้วกันเออปลูกยาวๆหย่อน
อ่ะไปกิน
ตอนนี้ถึง
เดินไปกิน
เนี่ยผูกไหลเออเอาเอามาก่อน
มากินอาหารเร็วมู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 มันร้องยังไงลูกภาษาอังกฤษมันร้องยังไงนะงัวเมีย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 วมันร้องเมียวเมียวไหมมันร้องมูมูเหรอ
อืมมากินนะเอออ้าวนั่งลง
นั่งลง
ไปนู่นไปนู่น
มานี่คุณแดงมานั่งทำพิธีคุณพ่อมาพวงมาลัยมาคุณคุณแม่
มานั่งลงนี้แน่
อ๋อไอ้แดงกินแล้วเว้ย
เออ
ไอ้แดงกินแล้วอันนี้กินง่ายโตไวเนี่ย
นั่งลงเด็กๆรับบท
เหตุปาชโยอารามณปาชโยอธิปติปาชโยอนันตรปาชโย
สมนันตรปัจจโย
สหชาตปาชโยอัญญมัญญปาชโยนิสยปาชโยอุปนิสยปาชโย
ปุเรชาต
ปาชโยปาชาชาตปาชโย
อาเสวนปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโย
อาหารปาชโยอินทรียปาชโย
ชา ปัจจโย
มากปาจโยสัมปโยตปาจโยวิปโยตปาจโย
อาติปัจจโย
นาติปัจจโยเวคตปัจจโยอเวคตปัจจโย อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน
สุขโต
โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสา นางโพธโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโม
สันติติโกอาการิโก
เอปาสิโกโอปนายโกปาจาตัง
เวทิตา
ได้ด้วยนะ
วินยูหิติสุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยายป
ฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สามี
จิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยดิทางจา
ตาริปุริสยุคานิอาตปุริ
สปุ
คลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโย
ปาหุเดโยทา
กินยโยอัจจลิการณโยอนุตตรัง
ปุญญาเก
ตังโลกาสาติมหาการณิโกนาโตหิตายสาปปานินาง
ปุเรต
ตวาปารมีสาภาปาโตสาโปติโมตมังเอเต
นะสัจจวัตเทนะโห
ตุเตชยมังการังชยันโตโพธิยา
มูเลสาก
กยานางนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสิทยมังคะเร
อปราชิตปันลังเก
สีเสตตวิปกะเรอภิเสเกสาปพุทธานัง
อาคา
ปาโตปโมตติตุนาคาตังสุมังคลัง
สุปปาตัง
โสติตังสุขโนสมโหโตสหิทางพรหมจาริสุปทากินัง
กายกัมมัง
วาจากามังปทากินังปทากินังมโนกามัง
ปณิทิเต
ปทากินาปทากินานิกัตวานารพันตันเต ปาทากิเน ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสกรังเอวเมวะอิโตตินังปีตานังโอปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังสุปเมวัสมิจโตสเปโปเรนตุสังกปาจันโตปรโส ยะถามณิโชตระโสยะถาสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีตีคายโกภวะอภิวาทนสีเลสนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง โยมอาภาเจ็ดสีมา <coughs> อ่าให้เจ้าของอ่ะ
อ่ะทำแดง
เปิด อ่ะอ้าว อ้าวนี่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 
ให้ตัวนี้
อ้าวตังมา เอาตัง
อย่างนี้เขาอยู่สบายแล้วให้เขามีชีวิตต่อไป แล้วท่านจะต้องตายตอนนี้เขาไม่ตายแล้ว
อ้าวมาประคอง
ซื้อชีวิตให้แล้วนะ
อาซื้อที่ ให้อยู่
ป้อนมันนะ
พ่อต้องเดินเบาๆ ค่อยยื่นมันมันก็เข้ามากินแล้วครับ
มันมียุยืนนะนะนะ
อ่ะให้คุณแดงป้อนมันด้วยนะ
ไม่ตายแล้วนะ จะให้คุณแดงป้อนเนาะ
อ่ะแดงป้อน
มันชอบกล้วย
คุณแดงป้อนมัน
แดงป้อนเออ
อุดมสมบูรณ์ไม่มีโรค
คุณแดงป้อน
ป้อนเออ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
อ่ะ ไปไหนแล้วพระ
เปลี่ยนมาเนี่ยไอ้ตาด้ามา
หลวงพี่ยัง
มา
มาสวดอีกหน่อย
นะเพราะแต่ป้อนเขาป้อนเขาเพราะช่วยแม่
อย่าโยนนะลูกให้เขากินดีๆ
ให้เขาใส่ปากนะ
เขาไม่มีฟันเขากัดเราไม่ได้
ลิซ่ามาหาช้าก่อน ลิซ่ามา ใส่ปากเขาเนี่ย
เบาๆอย่าเดินเข้าไป
เบาๆอย่าเดินเข้าไปใกล้เออน้ำเชือกพันขามัน
อย่าเดินเข้าไป
เชือกพันขา เอามาลูกมามา เอามาลูกมา
ต้องทำเบาๆอย่ากลัว
กินของพี่ฟ้ามั้งกินของพี่กินของตาต้ามั้ง
อ่ะคล้องคอ เลยอัน
ป้าใส่พี่ฟ้าใส่ปากตรงนี้ใส่ปาก
อ่ะคุณนางเงินให้หนู
เออ
เบาๆเบาๆอย่าอย่าอย่าโลก ให้ให้ฟ้าใสหน่อยครับ
ให้ใส่ปาก
เฉยๆแต่เขาก็ไม่กินเลย
เออ หนูจะเพิ่งปล่อยมือไวทีนะให้เขาอมก่อนดีกว่า ให้เขาอมเข้าไป จูงก่อนดีกว่า
อ่ะผูกเอาเอง
อย่าเพิ่งปล่อยไวอย่าเพิ่งปล่อยไว
แล้วก็เอาพวงมาลัยวาง
ให้เขาเข้าปากก่อนอย่าไปปล่อยนี้มันจะหลุดปากเขาดิ
ผูกเลย เอาผูกตัวผู้ก่อน
ผูกก่อนผูก ผูกตัวผู้ก่อน
นี่เนี่ย
อันนี้อ่ะ
คุณโกช่วยแดงหน่อย
ตัวผู้ตัวโน้น
ผู้สีแดงลูก
อ้าว
แดงมาทางฝั่งนี้แดงมาฝั่งนี้
แจ้งมาหาหลวงพ่อนี่
มานี้ เอามาหาไม่ต้องเอาคล้อง
เอาพ่อถือถืออันนี้ไว้ก่อนพ่อคุณแดง
ไม่ไม่ต้องเอานั้นคล้องคอเลย
คุณแดงปล่อยให้พ่อถืออันนั้น
คล้องคอ
เย็น
ระวังน้องเดี๋ยวมันพุ่งเข้ามาสิ
ระวังหนูเอาออกมาหน่อยลูก
มามาลูกมา
พี่เดี๋ยวมาจับให้ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เนี่ยแค่เนี้ย
อ๋อทำเป็นบ่วงคล้อง
กินทีหลังดังกว่าอร่อยนะ
เอ้ย
จับจับตัวแดงให้หลวงพี่หลวงพ่อทีเลย
ลิซ่าจะป้อนกล้วยอ่ะ
มัน คลอง
ไม่ผมใส่ให้
โยมมาถอยมาหน่อยโยมไป
โยมพี่ดงถอยมา
บกไปถึงจนมันมีที่อยู่แล้วเจ้า เออ
เอาเอาข้อหกหกหก
ไม่เป็นไรเขาจะกิน
อาลิซ่านี้
ระวัง
อลิซ่าถอยมาอลิซ่าเดี๋ยวโดน
ไป
ก็ไปไกลๆลูกป้า
ไม้แทงอลิซ่าถอยมา
มานี้มาตรงนี้เลยมาข้างหลังป้านี่
สายถอยหลังเดี๋ยวล้มไปโดน
เออ โยมเดินจนมันไม่มีที่อยู่แล้วอ่ะ
เรียบร้อย อืมกินนมด้วยดี
เอากะละมังเปิดกะละมังขึ้นใหม่
กะละมังออก
เปิดกะละมัง
นะให้เขา
อ่ะโยมเอาไปคล้องเลย
ระวังนะคุณโก
เอ้ย
กินต่อนะ
เอากระมังออกมาเลยก็ได้
คุณแดงเดินมาลูบหัวบอกเขา ใส่หลวงพ่อเดี๋ยวให้พี่อยู่คล้องนะ
ดีๆด้วยล่ะระวังชนนะแดง
คนอย่างเงี้ยคล้องลำบาก
ไม่ลำบากหรอกจับตรงนี้เนี่ย อ่ะเอาครับช่วยผูกด้วย ผูกให้แน่นหน่อยเออคลองไปแค่นั้นแหละ มันตื่นคนก็ต้องอยู่ห่างๆหน่อย ไม่ฉะนั้นมันก็โดดขาบเอา เออ
ระวังเหล็กนะลูกดูเดินอ่ะ ไม่ใช่ล้มไปให้เสียเสีย
กล้วยเหลือไหมเด็กๆ
อ่าแค่นี้อ่า
ที่ผมเข้าไปที่คนหนังตื่น มันพาพาไป
เอากล้วยมาให้มันอีกเด้
ที่ละคน
อ่ะให้คุณแม่อ่ะ
อ่าเสร็จแล้วนะเสร็จพิธีแล้ว โยมก็แล้วแต่ในเสร็จแล้วนะเอามาทำให้เสร็จแล้วเออแล้วพวกมาลัยอ่ะ
เอามาให้คุณแม่อีก
ลิสาลิสา
วางไปตรงเสาเนี่ยเขาอยู่อ่ะต้องต้องผูกนะ
อ่ะดังรูปหัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยผูกเนี่ยเอามาแขวนบนเสาเล็กเนี่ย
หมดทุกหมดโศกหมดโรคหมดภัย อ่ะให้ตาตาให้มา
ไปให้
เดี๋ยวให้แดงแขวน
ยืนยื่นเฉยๆผมกิน
เออ
เดี๋ยวยื่นผมมา เดี๋ยวไปให้เที่ยวหมดปากแล้ว
แดงเอาพวงมาลัยแขวน
เนี่ยเสาเนี่ยกับผูกเชือกตรงไหนก็แขวนตรงนั้นอ่ะ
ให้
อ่าเดี๋ยวแดงบอกอ่าเดี๋ยวให้แดงแขวน
แขวนตรงนั้นอีกตัว
มาที่
อ่า
เชือกมัน
ไม่ต้องแขวน ไม่เป็นไร
เอาละเสร็จแล้วโยม
มันไม่กัดมันไม่มีฟัน อ่าแดงไปคล้องอีกอัน
แดงแขวนตรงฝั่งนี้เดินอ้อมหลังโขไปลูกแดงเดินอ้อมหลังโขแดงเดินอ้อมหลังโข
แดงเดินมานี่แดงมาข้างหลังคนนี้ หลังคนนี้หลังคน ให้ปล่อยไปเลยปล่อยมันไปเลยมันกินไม่หมด แต่ลูบหัวมันไหม
อย่าใกล้อาลิซ่า
อืม
เขาตื่นลูก
ออกมาได้แล้ว
มันนี่
ตีสามมาแล้ว
ค่อยๆเดิน อะไร กุญแจก็อยู่
บ๊ายบาย ไปเรียก
ให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองโอเคไหม เอาโมทนาให้ด้วยนะให้ทุกคนในครอบครัวโรคภัยไข้เจ็บไม่มีเนาะ ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยโอเคไหมให้ลูกหลานหายไปทั้งหมด สุขภาพอะไรแข็งแรงมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะโอเคนะ
ครอบครัวผู้หญิง
ที่อยู่ที่อยู่ที่ขาวชาวสีแดง
แล้วครอบครัวสีแดง
พี่ฟ้าหนีพี่ฟ้าหนี
พี่ฟ้า
ระวังเหล็ก
ไปไป ไป เดี๋ยวเด็กมาล้างมือ